สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ กับบรรยากาศยามบ่ายแก่ๆครับพี่น้องสี่โมงแลง ความคืบหน้า ในการสร้างบ้านน้องหญิงเนาะครับเนาะสร้างเพิ่นกะ เอฟ ซี บางคนก็ว่าปั้นว่าเสกเอาว่าซั่น รวดเร็วทันใจให้กว่าเสกเอาพุ่นนะ เร็วแบบมีมาตรฐานครับพี่น้อง คนละไม้คนละมือ ร่วมด้วยช่วยกัน มืออื่นก็ขึ้นชั้นบนแล้วครับเนี่ยเริ่มขึ้นชั้นบนไปได้หลายเติบแล้วเนี่ยนะ เป็นไงครับพี่น้อง เห็นแล้วรู้สึกจั่งใด เห็นแล้วดีใจ ปลื้มใจแทนเนาะครับเนาะปลื้มใจนำ ภูมิใจนำเนาะครับ หลังส่ำนี้นี่หมดตำบลก็หายากเลยครับพี่น้องหมดตำบลนี่ก็แทบสิบ่มีเลยครับ หลังส่ำนี้ นี่ คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าเจ้าของเป็นคนมีบุญคือกันเลยครับ ที่ได้มาดูแลบ้านหลังขนาดนี้นี่ ที่ได้มาดูแล <laughs> มาใกล้ชิดกับคนที่ไอ้มีบุญบารมีขนาดนี้นะ ก็ถึงคิดว่าเจ้าของเป็นคนมีบุญบารมีอยู่นะครับ ก็สิสร้างสมบุญบารมีไปเรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งสร้างเฮ็ดครับ ตึงตังตึงตังตึงตัง จวดพี่น้องจวด แน่นอนครับ ป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเตรียมเดินทางไปโดมแล้วครับ เตรียมเดินทางไปโดมครับพี่น้อง ไปซอย เฮ็ด กับข้าวเนาะครับเนาะซอยเฮ็ดกับข้าว เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกันสองคน อ้าว นี่อะไรดุกดิก ฮะ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจังแมนคือโอ้ย โอ้ย จังแมนคือโอ้ย อากาศมันร้อนครับ ก็เลยให้เพิ่นอยู่ในพื้น ให้อยู่ในพื้นปูน ปูนมันเย็น เบาะรองเย็น เบาะรองเย็นต้องเอาไปแช่น้ำแข็งก่อนจั่งค่อยเอามานอนได้ เนี่ย โดนี่ก็มานอนให้น้องเล่นนำขนาดเดะนี่ แหม ว่าเพิ่นอยากหยอกพี่โดเพิ่น พู้นเพิ่นอยากหยอกพี่โดเพิ่น พู้นนะพู้นนะพู้นพู้นธรรมดาที่ไหน พู้นน่ะ พู้นน่ะ บ่ได้เก่งแต่ในกรงเด้พี่น้องบ่ได้เก่งแต่ในกรงนี่เปิดกรงออกนี่แล่นใส่เลยเด้นี่พู้นเบิ่ง อืม พู้น เด้อ อย่าให้หนูออกไปได้นะ อ่าหนูออกไปได้เจอแน่อ่า หนูออกไปได้เจอแน่ดุกดิกบอก เดี๋ยวเจอหนูแน่พี่โดอ่าหนูรับเขี้ยวมาแล้ว อืมเป็นไงอยากเจอไหม อ่า อ่าพ่อเปิดให้หนูหน่อยพ่อเปิดให้หนูหน่อยจะจัดการพี่โดเดี๋ยวนี้เลย ใครให้พี่โดมานอนท่าหนูเนี่ยหืม ท่านอนของหนูนะท่านี้เนี่ยอย่าแย่งท่านอนดิ เดี๋ยวหนูจะนอนให้ดูนี่ท่าเดียวกันเลย นี่แน่นอนท่าเดียวกันเลยกับพี่โดเป็นไงล่ะอ่า พี่โดเปลี่ยนท่านอนเลยเดี๋ยวกัดหางเลยลุกพี่โดจะลุกไม่ลุกหืม หืมหืม อย่าให้หนูออกไปได้นะ หืม พี่โด นอนท่าพี่โดไปเลย แค่ แค่เห่าพี่โดก็เหนื่อยแล้ว พี่โดไม่รู้อะไรมันแย่งท่านอนเขา เออ ไม่รู้เรื่องเลยพี่โดนี่
อีหลีเด้เนาะน้อยๆบ่ธรรมดา
หนูไม่ได้เก่งแต่ในกรงนะลองเปิดกรงดูดิ หนูจะขย้ำคอจระเข้เลย
พวกนี้
อืม นี่แน่ นี่ครับด้านอีกด้านหนึ่งของเฮือน ที่สร้างเพิ่นก่อครับเพิ่นก่อขึ้นได้ระดับแล้วเพิ่นก็ เท คานอีก ระดับหนึ่งครับ เทขันเทขันแต่ว่าเหล็ก ฝังทุกสองสองก้อนครับเพิ่นฝังทุกสองก้อนเลยเด้ ที่เห็นเพิ่นเจาะนะครับเห็นเพิ่นก่อขึ้นแล้วก็เจาะใส่เหล็กเจาะใส่เหล็กในเสานะครับพี่น้อง เข้าท่าครับพี่น้องเฮ็ดงานแบบ ถึงแม้ว่าสิละเอียดแต่ว่าก็เร็วครับ เร็วแบบมีคุณภาพ อีกแล้วครับท่านประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกบ่าวโทนเนาะพอบ่าวโทนเห็นคอมเมนต์นั่นแล้วบ่าวโทนก็ตกใจเด้เพราะว่าบ่าวโทนบ่ฮู้ว่าเรื่องใดที่ที่เพิ่นสิสามารถเฮ็ดมนต์ดำได้นั่นนะเรื่องใดที่เพิ่นสิสามารถเฮ็ดไอ้คุณไสยมนต์ดำได้บ่าวโทนก็บ่ฮู้ว่าเว้าเรื่องใดไปแหน่จำบ่ได้มันหลายเรื่องเพราะว่าบ่าวโทนเว้าก็มีแต่เรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่เพิ่นว่าอย่าเว้าเว้าแล้วมันสิถูกน้องสิถูกมนต์ดำคุณไสยประมาณนั้นน่ะก็เลยถามเพิ่นไปว่าเว้าเรื่องใดครับผมเว้าเรื่องใดครับก็แบบว่าสิได้บ่เว้านะเพราะว่าเจ้าของบ่ฮู้แม่นบ่พอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเว้าว่าเอออาจสิเป็นเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดอาจสิเป็นเกี่ยวกับไอ้สิ่งลี้ลับที่เรามองบ่เห็นมาทักทายประมาณนี้เออบ่าวโทนก็สบายใจครับเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดแล้วมันก็คือสิบ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนมีบุญบารมีครับไผคิดบ่ดีกับน้องย่อมแพ้ภัยตนครับสวรรค์เพิ่นเห็นครับเทวดาเพิ่นเห็นเพิ่นสิคัดคนที่บ่ดีคิดบ่ดีกับน้องออกไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาให้บ่าวโทนกระจ่างเนาะย้านอีหลีพี่น้องเห็นคอมเมนต์นั้นบ่าวโทนตกใจว่าอิหยังคำเว้าคำเว้าใดที่สิเฮ็ดให้น้องถูกคุณไสยมนต์ดำได้ต้องฟ้าวไปแก้ไขก็เลยต้องถามพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับแต่พอได้คำตอบในคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับฝากสนับสนุนช่องหลังบ้านครับพี่น้องบ่าวโทนช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บ่าวโทนให้เด้อพี่น้องท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับแอดเฟซบ่าวโทนมาครับชายอิสระวงเล็บหนองคูซิตี้ครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับถ้าหา Facebook บ่เจอครับหรือว่าสิทักมาโทรมาก็ได้ครับพี่น้องแอดไลน์มาครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ